สวัสดีค่ะ YouTube นะคะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวค่ะ สวัสดี FC น้องหล่าทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะ เว้าอีกแล้วนะคะ ทักทายกินแล้วนะคะ กี้นี้พี่พลอยไปเบิ่งนะคะ น้องหล่ากำลังซ้อมเพลงอยู่เนาะนะคะ ตะกี้นี้นะคะ น้องหล่ากำลังซ้อมเพลงอยู่ในช่องเฟซบุ๊กนะคะ ช่องเฟซบุ๊กนะคะ ทางในเฟซบุ๊กอะว่าซั่นนะ ในเพจในเฟซบุ๊กนะคะ น้องกำลังซ้อมอยู่ตะกี้นี้นะคะ แล้วเข้าไปฟังหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ออกมานะคะ แล้วตอนนี้แอดธวัชชัยเพิ่นก็กำลังไลฟ์สดอยู่ทาง YouTube ค่ะ เรื่องงานเรื่องการนะคะ แอดธวัชชัยเพิ่นก็ชัดเจนเนาะนะคะ เพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่ทางเฟซบุ๊ก เอ้ย ทาง YouTube โอ้ย พี่พลอยก็เว้าไปทั่วนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังไลฟ์อยู่ทาง YouTube นะคะ กำลังชี้แจงเรื่องงานเรื่องอีหยังนะคะ EP 8 ใกล้จะมาถึงนี่นะคะ เรื่องเข้ากลุ่มเรื่องอีหยังนะคะ FC ก็ถามไปว่าเข้ากลุ่มแบบไหน ได้รับหรือยังประมาณนี้นะคะ ถ้าเข้าไปในบัญชีของแอดธวัชชัยแล้วนะคะ มันก็เข้า มันก็ลิงก์กันอยู่ในเพจของน้องหล่าเนาะนะคะ ก็คือว่าก็จะเห็นกันทุกคนนะคะ เข้าทุกคนนะคะ แล้วที่นี่ก็แบบว่า แล้วน้องก็จะเห็นนะคะ แอดมินก็จะเห็นกันทุกคนนะคะ ถ้าเข้าไปในบัญชีของแอดธวัชชัยนะคะ ของธนาคารกสิกรเนาะนะคะ มันจะลิงก์กันค่ะนะคะ มันจะลิงก์กันอยู่ในนั่นน่ะนะคะ บางคนก็เข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มทยอยเข้ากลุ่มกันแล้วค่ะ ดีใจกับน้องหล่าเด้อค่ะนะคะ พ่อพ่อแม่แม่บ่ทิ้งนะคะ ตอนนี้บัตรได้ 1,400 กว่าแล้วนะคะ 1,430 หรือว่าจังไหนนี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละนะคะ เราเหลืออีก 2-3 มื้อนะคะ อีก 2-3 มื้อนะคะ แล้วก็ยังได้อีกนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังที่ช่วยกันอยู่อีกนะคะ นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ของน้องหล่านะคะ หลายคนนะคะ ป้าดำริ ป้าอย่างหลายๆคนนั่นแหละ พ่อพ่อแม่แม่ของน้องหล่านะว่าซั่นเถอะนะคะ น้องหล่าก็เลยก็รู้สึกว่าน้องหล่าก็ <laughs> FC ก็ว่าน้องหล่าอ้วนขึ้นว่าซั่นเนี่ย <coughs> โอ้ย ไอ ว่าน้องหล่าอ้วนขึ้นน้อยว่าซั่นเนี่ยนะคะ ก็บ่น้อยดอกนะคะ ก็อ้วน อวบขึ้นแหละนะคะ อวบขึ้น <coughs> ก็เฮ็ดหยังกินข้าวแซ่บเนาะ กินข้าวแซ่บก็ธรรมดาแล้วล่ะ ถ้าสบายใจอีหยังก็ธรรมดานะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าน้องหล่าก็สบายใจขึ้นเนาะ เรื่องงานเรื่องการนะคะ เรื่องเอกสารน้องหล่ากำลังเดินเอกสารอยู่นะคะ ทนายก็ยังช่วยอยู่เนาะ เอกสารหลายๆอย่างเนาะนะคะ เอกสารทุกอย่างนะน้องหล่าก็ปรึกษาหมดแล้วนะคะ คุยหมดแล้วนะคะ ใจเย็นๆกันเด้อแม่ พ่อพ่อแม่แม่นะคะ FC ก็บอกว่าพี่พลอยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ พี่พลอยนิสานะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเห็นน้องนะคะ จะใส่ชุดสวยๆอยู่ในวงใหญ่ว่าซั่นเด้นะคะ FC เพิ่นก็รู้มาจังซี่เนาะนะคะ ก็เลยบอกว่า เออ กับข่าวดีนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวจะเห็นน้องนะคะ ได้ยืนอยู่บนเวทีใหญ่ๆ ใส่ชุดสวยๆว่าซั่นเด้นะคะ บรรยากาศเก่าๆก็กำลังจะกลับมาว่าซั่นเด้ FC บอกจังซี่เนาะนะคะ เออ ก็ดีใจค่ะนะคะ พี่พลอยก็อยากเห็นแบบนั้นนะคะ บ่ต้องมีทุกมื้อดอกค่ะนะคะ บ่ต้องประจำนะคะ บ่ต้องประจำนะคะ เอาแค่ว่าสองสามงานอหย่างประมาณนี้นะคะ ตัวรับแบบให้ว่ารับให้แบบว่าตัวแบบรับเอาแค่ไหวบ่ใช่ว่าจังที่รับแบบอยู่ตลอดเลยมันก็บ่ไหวเนาะนะคะ เพราะว่าน้องก็ยังบ้านช่องก็ยังบ่แล้วอหย่างประมาณนี้เนาะนะคะห่างบ้านไปก็ห่วงบ้านห่วงอหย่างประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วมันยังบ่ชินกับการที่ว่านะคะ ที่ว่าน้องจะต้องแบบว่าอยู่ทั้งวงนะคะ เรามีเวลาที่ขึ้นตอนไหนนะเวลาพักผ่อนเขาว่าเขาถาวงหมอลำเขาจิลำกันตอนแจ้งเนาะนะคะ ว่าน้องที่รับได้บอนะคะ ว่าน้องที่ไปได้บอนะคะพอถ้าลำตอนแจ้งเนาะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจังไดล่ะ มันต้องเว้ากันเนาะนะคะ มันต้องคุยกันประมาณนี้ รับได้นะคะ แต่ว่ามันต้องแต่ก็ต้องคุยเอกสารก็ต้องทุกอย่างมันต้องพร้อมหมดนะคะ มันที่บ่คือคนไทยนะคะนะคะก็ยังว่าน่ะเดี๋ยวใจเย็นๆค่ะนะคะ เอาแค่รับเชิญก็ได้นะคะ แค่ว่าแบบสักสองสามมือประมาณนี้ตัวก็กลับไปบ้านโตนะคะตัวก็กลับไปบ้านโตแล้วโตก็ไปจัดกลุ่มปิดอยู่บ้านโตคือเก่าได้ดูแลครอบครัวได้ดูแลบ้านดูแลตองนะคะน้องหลาก็มีอย่างที่น้องต้องดูแลหลายอย่างเนาะนะคะ แบบนั้นก็ได้นะคะก็ต้องมาประจำก็ได้นะคะ FC ก็ดีใจแล้วเนาะ FC ก็บอกว่าอยากเห็นน้องหลามาเมืองไทยมารับเชิญน่ะล่ะนะคะ ว่าจะว่าอยู่ประจำนี่ก็คงสิยากแด่นะคะ แต่ก็บ่แน่ดอกอีหยังมันก็บ่แน่นอนแม่นบ่นะคะถ้ามาอยู่ประจำเลยนี่นะคะ เอกสารน้องหลานะคะถ้าครบแล้วก็บ่มีปัญหาค่ะนะคะ ครบแล้วก็บ่มีปัญหานะคะ ถึงเวลานอนตัวก็นอนนอนให้หลายๆนะคะ นอนให้หลายๆนะคะ ถึงเวลาพักผ่อนเนาะนะคะเราถึงเวลาล้ำตัวก็ล้ำเดี๋ยวมันก็ชินไปเองค่ะนะคะ แต่ว่าแล้วแต่น้องเนาะแล้วแต่น้องแล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่น้ำแล้วแต่น้องน้ำว่าที่รับได้บ่นะคะ ว่าที่รับบ่นะคะ รับหรือบ่รับเขาก็บ่ได้อีหยังดอกนะคะ ถ้ารับนะคะพ่อแม่แม่ก็ดีใจนะคะ ที่ได้เห็นลูกสาวเพิ่นได้มาแสดงในเมืองไทยมาอยู่ใกล้เพิ่นนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะนะคะก็ดีใจทุกอย่างนะพี่พลอยได้หมดนะคะน้องที่อยู่ทั้งเมืองไทยพี่พลอยก็ดีใจนะคะ ที่น้องที่อยู่ทั้งเมืองนอกนะคะทั้งที่บ้านน้องพี่พลอยก็ดีใจคือเก่านะคะ เป็นกำลังใจคือเก่านะคะ พี่พลอยก็เป็น FC คนหนึ่งเท่านั้นนะคะ พี่พลอยนิสานะคะ เป็นแค่ FC คนหนึ่งเท่านั้นนะคะบ่ได้คิดอีหยังบ่ได้คิดเล็กคิดน้อยบ่ได้คิดอีหยังนะคะ เป็น FC ทั่วๆไปคืออย่างกับ FC เฮานี่แหละนะคะ ช่องยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะคะ เป็นคือเก่านะคะ ถึงพี่พลอยที่มีช่องยูทูบเบอร์ก็จริงนะคะ ก็เป็น FC น้องหลาคือเก่านั่นแหละนะคะเนาะนะคะช่องยูทูบเบอร์ก็ฮู้กันเนาะพวกเรารู้กันนะคะ ช่องยูทูบเบอร์นะคะ พวกเราคือ FC ค่ะนะคะ แต่ว่าเป็น FC ที่ว่ามีช่องเท่านั้นนะคะ ช่องที่ว่าเปิดมาก่อนหมู่นะคะมันในช่องบรรดายูทูบเบอร์นะคะ ช่องพี่พลอยเนี่ยเปิดมาก่อนหมู่เลยนะคะ5 ปีนะคะ ยังได้น้อยหนึ่งนะคะ ยอด sub ก็ยังได้น้อยเดียวนะคะ ยอดวิวก็น้อย ยอด sub ก็น้อยนะคะสำหรับช่องพี่พลอยนิสานะคะ แต่พี่พลอยนิสาก็บ่เคยคิดนะคะบ่เคยคิดอีหยังบ่เคยคิดแต่ว่าโอ๊ยช่องนี้อยากได้ยอดซับหลายๆจังใดจังใดก็เฮ็ดมันบ่ได้น่ะคนเรามันก็อยากได้เนาะนะคะ แต่ว่ามันบ่ได้น่ะสิเฮ็ดจังใดนะคะ แต่ก็ดีค่ะนะคะ พี่พลอยยอดซับพี่พลอยก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะค่อยๆขึ้นทีละหน่อยละหน่อยนะคะบ่ได้ขึ้นหลายนะคะก็บ่มีปัญหาสำหรับพี่พลอยค่ะนะคะ ยอดวิวยอดหยังก็คือกันนะคะ อยากได้ทุกคนนั่นแหละแต่พี่พลอยก็บ่ได้นะคะ ก็ได้อยู่น้อยๆหนึ่งเพราะฉะนั้นแหละพี่พลอยก็อยากให้ FC เนาะช่วยเบิ่งคลิปให้พี่พลอยนำที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะนะคะ FC นะคะพี่พลอยมาด้วยใจค่ะนะคะ พี่พลอยมาด้วยใจจริงนะคะ มาเชียร์น้องหลาด้วยใจจริงนะคะบ่คิดเล็กคิดน้อยนะคะ มาด้วยใจมาด้วยใจจริง ๆนะคะสำหรับพี่พลอยนะคะ อยากให้เบิ่งกันเอาเองเด้อนะคะ พี่พลอยบ่เว้าพี่พลอยบ่คุยแต่มาด้วยใจตัวเองนะคะนะคะมากันแล้วนี่แหละคือ FC นะคะดี FC ของแท้นะคะ ที่ว่าบ่คิดอีหยังคิดอยู่คือกันค่ะนะคะ คิดอยู่คือกันว่าโอ้ยนะคะ แบบว่าจังไดเนาะนะคะ แบบว่า เออยอดวิวโตกันยังหน่อยอยู่เนาะนะคะ แต่อย่าไปเทียบเขาว่าเนี่ยอย่าให้คิดอย่างเดียวอย่าไปเทียบกับเขาอย่าไปเทียบกับไผเนาะไปเรื่อยๆนะคะเอาอยู่แบบสบายๆว่าพี่พลอยก็บ่ได้เดือดร้อนอีหยังเนาะนะคะ พี่พลอยก็คือ FC คือ FC คนหนึ่งเท่านั้นนะคะ พร้อมที่จะเชียร์น้องหล่าไปเรื่อยๆเด้อเดินตามกันไปเรื่อยๆเด้อนะคะนะคะ เดี๋ยวก็จะมีข่าวดีเด้อนะคะน้องหล่าได้มาขึ้นวงใหญ่แน่นอนนะคะ ใจเย็นๆกันเด้อค่ะ FC นะคะพ่อแม่บ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ